เอาละครับขยับไปถึงหุ้นเด่นตัวที่4ตัวสุดท้ายครับคุณกรรณ์ครับ
DOHOME ฮะที่เราคุยกันไปตอนแรกเนี่ยก็คือเราจะ เชียร์DOHOME นี่แหละเพราะว่าถ้าเงินดิจิตอล คุณเศรษฐาเขาพูดมาผมคิดว่าเขาเป็นคนพูดแล้วแบบมีความเป็นนักธุรกิจสูงนะเขาอยากทำจริงๆสำหรับเงินดิจิตอลเนี่ยแล้วเขาพูดเองกับปากเลยว่าใช้รอบเดียวบางคนใช้รอบเดียวก็หมดก็ได้ก็มี เพราะนั้นเนี่ยคงไม่มีใครใช้10,000กินอาหารผมไม่เชื่ออย่างนั้นไม่งั้นต้องเป็นคนที่โอ้โหกินหรูมาก ผมว่าอาจจะเป็นการซื้อของตกแต่งบ้านเนี่ย ผมคิดว่ามีโอกาสมีลุ้นกว่าถ้าจะเป็นสินค้าไอทีเพราะสินค้าไอทีเนี่ยเดี๋ยวถ้าใช่ปุ๊บจะมีนักเศรษฐศาสตร์มาบอกเลยว่าเอ้าสินค้าไอทีมันนำเข้านี่เอาเงินไปให้ฝรั่งทำไม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ยังมี ด่านสำคัญอยู่แต่สินค้าตกแต่งบ้านเนี่ยอาจจะเริ่มเห็นเค้าลาง และหลังที่เราเล่าให้ฟังนะครับ global เนี่ย ผมไม่ชอบเพราะมีลดราคา Home Pro ผมไม่ชอบ Same Store Sale ตุลา ลดลงทุกหน่วยยังไม่มีอะไรฟื้นDOHOME เป็นคนเดียวที่ฟื้นเพราะนั้นเราเลือกDOHOME ฮะจาก Same Store ที่ฟื้นแล้วก็เรื่องของ Trading เรื่องของเงินดิจิตอลแล้วถ้าดูกราฟถ้าคุณยุทธนาเปิดเนี่ย เซ็ตลงมา100กว่าจุดนะแต่DOHOME ลงน้อยมากนะDOHOME แข็งมากนะDOHOME เนี่ยตรงนี้แข็งมาก ผมว่าก็ตลาดก็ส่วนหนึ่งก็ขอประเทศเท่าที่ผมเช็คมา ฝรั่งก็ถือน้อยด้วยแหละอะไรต่างๆมันก็แบบไม่ได้โดนขายตามเยอะเป็นหุ้นที่เป็นไซส์กลางแล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารออยู่ 2-3 เรื่องอะฮะงบที่แกร่งไหมในไตรมาส 4 ราคาเหล็กที่ฟื้นไหมแล้วก็เงินดิจิตอลนะครับเราเห็น same store sale แล้วว่าโอเคที่เหลือก็คือเรื่องของพื้นฐานแล้วก็เรื่องของมาตรการที่จะมาหนุนเขาในอนาคตนะครับ
ครับ แนะนำซื้อDOHOMEเลือกเป็นหุ้นเด่นตัวที่4นะครับเป้าพื้นฐานปลายปีหน้า 14.90 บาท เอาละครับคุณผู้ชมครับขออนุญาต นี่คือหนังสือ2เล่มล่าสุด ใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับเล่มซ้าย คัดสรรหุ้นจากงบการเงิน ส่วนเล่มขวาครับ อันเนี้ยน่าอ่านทั้ง2เล่มเนี่ย มันเป็นแนวพื้นฐานที่เราต้องรู้ครับเล่มขวาคือ Super Stock คนเขียนคือเคนฟิชเชอร์ครับ ผลงานใหม่ล่าสุด กลิ่นหนังสือยังหอมอยู่เลย จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับเพียงท่านเลือกสมัคร Money Plus ออนไลน์หลักสูตรที่1ถึง14แค่เพียงหลักสูตรเดียว ใน14หลักสูตรเนี่ยของเราอ่ะ ชมผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดเนี่ย ท่านเลือกแค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษท่านจะได้รับหนังสือทั้ง2เล่มนี้ไปเลยไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องชิงโชคสมัคร Money Plus ออนไลน์ หลักสูตรที่1ถึง14แค่เพียงหลักสูตรเดียว ในราคาพิเศษ ได้หนังสือ 2 เล่ม พร้อมส่งเลย สนใจสแกน QR Code หน้าจอนะครับ หรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัว นะสนใจก็เชิญได้เลยครับ